อีกเลยการไหว้เจ้าจีนเนี่ย
บอกเทคนิค
ได้นะ
ได้เลย
การไหว้เจ้าจีนนะครับไม่ต้องอารัมภบทเยอะ
ไม่ต้องด้วยเหรอ
ไม่ต้องอารัมภบทเยอะไม่ต้องอารัมภบทเยอะไม่ต้องไปเล่าเป็นประวัติศาสตร์โลกให้ท่านฟัง
โอเค โอเค
ต้องการอะไร และเทพเจ้าจีนเนี่ยต้องแนะนำตัว คนจีนเขาจะสอนก่อนแนะนำตัว
อ่ะ พี่จะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากบ้านอยู่ที่ไหนเห็นเป็นรูปชุดสื่ออะไรแต่ตอนหลังที่พี่คิดเอาเองพ่อแม่เป็นใคร
ใช่ อ่า ใช่ต้องเพิ่มพ่อแม่ คนจีนเขาจะเพิ่มกระทั่งพ่อแม่
โอเคงั้น
คนจีนบางคนเนี่ยเอาเหมือนแม่ผมอ่ะแม่ผมอธิษฐานบอกฮุกโจ้เนี่ยก็คือพูดหนึ่งข้าพเจ้าคือใคร
อืม แม่หง
เกิดเกิดในวันจีนเลยนะ แกเอาวันจีนเลยแต่ไม่ใช่วันไทยก็ได้หรอกวันเกิดวันจีนเลยวันจีนเท่าไหร่แล้วก็อ่าพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรบ้านเกิดที่ไหนและตอนนี้อยู่ที่ไหน
โอ้ โอ้ ค่ะ ถ้าอย่างพ่อพี่เสียแล้ว
ก็ต้องแจ้ง
บอกว่าพ่อเสียแล้วแค่นั้นแต่ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ไม่ไม่ต้องบอกว่าพ่อเสียได้เป็นบุตรของ
อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่าบางคนมันชื่อตรงกันมาตรงกันอ่าชื่อตรงกันนามสกุลตรงกันช่วยก็จะช่วยผิดพลาด
โอเค กรณีคนที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ก็บอกก็ได้
บอกชื่อเดิมไหมหรือว่าจะ
บอก
อ๋อควรจะ
ควรจะบอกบอกว่าเดิมข้าพเจ้าเดิมลูกชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วอย่างที่สองอัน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 นี้ผมได้รับความรู้มาจากพระจีนหลายๆรูปเนาะพระอาวุโสรูปอย่าไปเรียกแต่ว่าลูกช้าง
ค่ะ ไม่ได้เคยเรียกอ่า
มันมีไงบางคนไม่เรียกกับเจ้าจีนเรียกว่าลูกช้างลูกม้า
อ๋อ ค่ะ
คนจีนเนี่ยลูกช้างลูกม้านี่คือ อ่าลูกม้านี่คือบริวารนรกเลยนะ
อ๋อที่เป็นลูกม้าอ่าโอเค
หัวม้าอ่าอ่าอ่า
โอเค
อ่านั่นแหละทั้ง
แล้วแล้วเราควรแทนตัวยังไงในสัตว์จีนหนูได้ไหมหนูก็ไม่ได้
อ่า อ่าใช้จริงๆเราใช้คำว่าผมกับผมก็ได้
ถ้าผู้ชายแล้วแล้วพี่อ่ะผู้หญิง
ที่ก็หนูไม่ใช่หนูดิฉันนี่ว่ะให้ใช้สรรพนามให้มันให้เจ้าเข้าใจเนาะไม่รู้ดิ
ดิฉันดีกว่า อ๋อโอเค
คือจริงๆอ่ะเหมือน
เพราะเมื่อกี้ที่ถามอ่ะเพราะถ้าเมื่อกี้บอกว่าถ้ามาไม่ได้หนูพี่ก็คิดว่ามันไม่ควร
เชื่อเชื่อไหมว่า อ่าคนจีนบางคนอ่ะเรียกตัวเองกับเจ้าว่าอัวเลยนะ
อัวกะลือ
ใช่
อ๋อ
มันเข้าใจได้มันเข้าใจได้คือคำนี้ไม่ใช่คำไม่สุภาพมันเป็นคำจีนที่เขามันมันมีแพทมันมีอยู่ แล้ว
you and I ฉันและเธอคุณอ๋อโอเค
ใช่เขาเขาเขาไม่ได้มีศัพท์ลึกเหมือนเรา
เข้าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขามีแค่อัวกับหรือหรือถ้าเกิดเรียกไปสูงก็ทาไงทาทาคือท่าน ทาคือท่าน
อัวกะทา
อ่าทาก็ได้ทา
อ๋อ
อ่าทาก็คือท่านก็ได้หรือถ้าเกิดจะเทศสรรพนามเลยก็บอกว่า กับผมเหมือนกับผมกับผมอะไรเงี้ย
อืม ดิฉัน
อ่าอะไรเงี้ยกับผมหรือผมจะเรียกตัวเองนะกมลวันนี้กมลมาขอพรนะครับกมลมาขอพรหุกโจ้
อ๋อ อ๋อ โอ้เออเออเอออ่า
เรียกใช่เรียกเป็นชื่อเลยเรียกเป็นชื่อแล้วกับ ผมเนี่ยชื่อกมลนะกมลเป็นนี้ก็อธิบายไป
อ่าอ่า
อันนี้อันนี้หลายๆคนเขาบอกผมมาแบบนี้ท่านจะได้เป้าพุ่งเป้าได้ถูกต้องเนี่ยครับ
โอเค ได้เดี๋ยวพี่จะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยอืมแต่ปกติเวลาพี่ไหนพี่เห็นภาพตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ เออ
ทีเนี้ยที่วันเนี้ยพี่อยากมาก็คือเหมือนอย่างพี่อะมาเป็นสิบปีก็จริงหรือบางคนที่มาใหม่แต่ละกระถางอย่างที่พี่เรียนให้ทราบตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วว่าพี่ไม่ถนัดศาสตร์จีนเนาะ
อ่า ใช่ อ่าครับ
ธูปจะเยอะกระถางจะเยอะพี่เลยอยากรู้ว่าเวลาที่เรามาถึงอะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
อย่างด้านนอกที่กระถางแรกคือด้านนอกเนาะฟ้าดิน
อ่าที่กงอืม
เวลาเราไหว้ฟ้าดินอะเราต้องบอกอะไรแล้วเราต้องขออะไร
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
เอานี้พี่มันต้องเข้าใจประเพณีจริงๆนะเอานี่ก่อนก่อนอื่นอย่าอย่าฟังผมเป็นสาระที่เดียวนะ
ได้ค่ะ
ไปศาลไหนให้ถามเจ้าที่ศาลนั้นแต่ละที่
ต้องไปถามเจ้าหน้าที่เขาด้วย
ถามที่เขาด้วยว่าเขาเริ่มปักอะไรก่อนแต่คราวเนี้ยถ้าเกิดศาลเนี้ยศาลเนี้ยเราเราเลียนแบบศาลแต้จิ๋ว
โอเค
อ่าศาลแต้จิ๋วถ้าพี่ไปศาลไหหลำบางที่ไหหลำบางที่จะไหว้อะไรก่อนค่อยออกสู่นอก
อ๋อเวลาไปฮ่องกง
อ่า ที่พี่ไปใช่ฮ่องกง
เวลาไปฮ่องกงมันถึงไม่เหมือนกัน
ใช่ ฮ่องกงฮ่องฮ่องกงเนี่ยมันผสมกวางตุ้งไหหลำ
โอเค
เหมือนพี่ไปศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานสังฮีอ่ะเขาจะไหว้ด้านในออกกันนอกเพราะเขาเป็นศาลไหหลำอ่าเห็นไหมมันมันจะต่างกันแต่แต้จิ๋วจะเริ่มจากนอกเข้าสู่ใน
โอเค โอเค โอเค
อ่าอย่างเงี้ยครับก็
พี่ก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวและหลิวตาตามและเรียนถามเจ้าหน้าที่
ใช่ให้ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วก็ธูปการปักธูปก็ต่างกันบางที่ บางที่จุดเนี่ยเอาง่ายๆมาไปจีนแผ่นดินใหญ่บางศาลเจ้าเนี่ยเขาบังคับไปทุกกระถางจุดหนึ่งดอกหมด
เอ้าเหรอ
ใช่เพราะเขาไม่ได้ซีเรียสว่าต้องกี่ดอกเพราะเขาถือว่าเป็นถวายเครื่องหอม
อ่าจบ
หนึ่งดอกทุกกระถางเลย อ่านั่นหนึ่งดอกทุกกระถางเป็นบางที่
อ่า โอเคค่ะ
ทีกงผมไม่เรียกว่าทีกงเนาะ
ทีกงฟ้าดิน
ทีทีที่แปลว่าฟ้ากง
ที่แปลว่าดิน
กงที่แปลว่าไม่ใช่กงแปลเที่ยงธรรม
อ้าว อ้าวเหรอ
เปากงอ่ะเปากงผู้เที่ยงธรรมฟุงเถากงกงก็แปลว่าผู้เที่ยงธรรม
ทีกง
อ่าทีกงคือฟ้าผู้เที่ยงธรรม
ค่ะ
อ่าเรียกย่อๆว่าทีกงถ้าคนจีนบางคนจะเรียกไปลึกกว่านี้ทีกงเต็งมีเต็งเข้ามาเต็งที่แปลว่าโคม
อ๋อ
มันจะมีโคมอยู่ด้านบนที่เขาแขวนกันอยู่
โอเคค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดไอ้นี่มันมันไม่มีเต็งมันก็เรียกว่าทีกงแต่ชื่อเขาจริงๆเขาเรียกว่าทีตีแปะป้อ
ค่ะ ทีตีแปะป้อ
อ่าทีที่แปลว่าฟ้าตีที่แปลว่าดินแปะแปะป้าที่แปลว่าพ่อ
แต่
อ่าบ่อบ่อบ่อม้าบ่อกับม้าตัวเดียวกันก็แปลว่าแม่
ทีตีแปะบ้อ
ทีตีแปะป้อฟ้าดินพ่อแม่
ที โอเคค่ะ
คนจีนเนี่ยจะถือว่าการไหว้ฟ้าดินหนึ่งไหว้ฟ้าไหว้ดินไหว้พ่อไหว้แม่ อ่า มีพ่อเป็นฟ้ามีแม่เป็นดิน คนจีนเขาเรียกเกียหาวก็คือการกตัญญู
อืม
คนจีนจะขอบคุณฟ้าดินขอบคุณพ่อแม่ก่อนทำทุกอย่าง คนจีนจะมีหลักของขงจื้อคือเกียหาวคือกตัญญูเป็นหลัก
ค่ะ
อ่านี่แหละคือบอกคนจีนเนี่ยก่อนจะไปเนี่ยก็ตามต้องทำในบ้านให้ดีก่อนเขาจะทำแบบนี้ดังนั้นการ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 ไหว้ฟ้าดินก็คือการไหว้เพื่อบอกว่า
อืม
หนึ่งเคารพฟ้าเคารพดินเคารพพ่อเคารพแม่
อื
อ่า
ม
อธิษฐานอะไรก็อธิษฐานบอกฟ้าบอกดินขอบคุณฟ้าขอบคุณดินขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่ทำให้เราได้ยืนตรงนี้
อ่าอันนี้
อ่าเห็นไหมเขามีกุศโลบายเขามีกุศโลบายคนจีนเขาไหว้เจ้าเขามีกุศโลบายนะเขาไม่ได้ไหว้แบบมั่วๆปักไปทั่วที่ทั่วแดนแบบเนี้ย
โอเค อ่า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  นี่ไง ถึงต้องเรียนถึงต้องเรียนถามเพราะว่า
ใช่
ล่าสุดเลยอ่ะ
อ่า
คือแบบ คือความคิดฉันแล้วฉันขอยัง
ใช่ ทำไมจะไหว้ฟ้าดินทำไมใช่เขาบอกขอบคุณฟ้าขอบคุณดินขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่ให้ฉันมายืนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าอ่าโอเค โอเค
ประมาณนี้แล้วก็ขอให้ฟ้าดินเขาเปิดทางให้การอธิษฐานทุกอย่างมันจะสำเร็จไว
โอเค โอเค
อ่านั่นแหละครับนี่คือการไหว้ฟ้าดินส่วนไหว้ฟ้าดินบางที่ไหว้สามดอกบางที่ไหว้ห้าดอกแล้วแต่
แล้วแต่ได้ค่ะ
ที่นี่ไหว้ห้าดอกไหว้แทนดินน้ำลมไฟทองแทนห้าธาตุ
อ๋อเป็นท่าทาสของจีนอ่าอันนี้รับทราบต่อไปกระถางสองสามและสี่ด้านในนี้
ใช่ครับไหว้ห้าธาตุ ใช่ อ่า คราวนี้ศาลเจ้าทั่วไปพี่มันจะมีตรงกลางที่เขาเรียกว่าจู่ตัว
จู่ตัวตรงนี้คือตรงกลาง
อ่าจู่ตัวจู่
อ๋อ
จู่ที่แปลว่าหัวหน้า หลวงจูหรือว่าใช้คำว่า
โอเค อ๋อหลงจูที่เราเคยได้ยิน
อ่าใช่จูก็หัวหน้าพ่อบ้านไงหลวงจูเจ้าพ่อบ้านไง
<laughs> หนังจีน
จูตัวเนี้ยมันแปลว่า หัวหน้า
อ๋อ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หลงจูคือหัวหน้าพ่อบ้าน
อ่าหัวหน้าพ่อบ้านใช่
โอเค
จู่ตัวตัวคำเนี้ยตัวหรือตึงแปลว่าสถานที่
โอเคค่ะ
จู่ตัวหมายถึงเทพเจ้าที่เป็นประธานที่นี่
ค่ะ
คนจีนเนี่ยเขาจะไม่ อ่าเขาจะไม่ดูยศพระเขาจะดูว่าบ้านนั้นเป็นของใคร
อ๋อไม่มีสมณศักดิ์ของนั่น
ไม่เขาจะดูว่าใครเป็นเจ้าของบ้านใช่เหมือนเราไปไหว้เจ้าพ่อกุดป่องอ่ะเจ้าปู่ย่าเนี่ยเจ้าปู่ย่านี่คือเทพที่เหนือกว่าเจ้าที่นะ
ดูสถานที่อ่าโอเค อ่า
ต่ำกว่าหลักเมืองอีก
ค่ะ
แต่พอด้านข้างเขาไว้เจ้าแม่ทับทิมเขาไว้ไฉสิงเอี๊ยะซึ่งยศเขาสูงกว่าแต่อยู่ข้างหมดเพราะบ้านนั้นบ้านใครอ่ะ
อ่ะ โอเค
อ่าใช่ไหมเขาถือว่าบ้านใครเข้าบ้านใครคนนั้นต้องใหญ่
อืม
ที่นี่ก็จะเป็นตั้งไต่เสี่ยวโจ้เป็นใหญ่แต่ไต่เสี่ยวโจ้จะท่านจะตั้งเหนือเข้าไปอีกคือพระพุทธเจ้า เพราะที่นี่เป็นศาลพุทธเนาะกระถางกลางก็ต้องปักกระถางกลางก่อนกระถางกลางก็กระถางอันนี้ไหว้พระพุทธเจ้า
อืม ค่ะ
อันนี้ผสมผงธูปจากพุทธคยา
โอ้
ใช่ผมเอาผงธูปพุทธคยาเป็นผงกำยานที่เขาผลิตข่าวพุทธคยามาไว้ที่นี่
สาธุ สาธุ โอเค
คนจีนจะชอบถือผงธูป
อืม
อ่าเนาะกระถางต่อมาก็จะเป็นของอากงเฮงเจียไตเซียงหุกโจ้
เอ่อก่อนไปกระถางไตเซลตรงนี้ก็คือพระพุทธเนี่ยเราต้องบอกไหมว่าพระพุทธยังไงหรือพระพุทธเจ้าได้เลย
คือการขอพรนะครับ
ค่ะ
ขอพรเนี่ยขอพรรวมเลย
อ๋อขอรวม
ขอรวมเลยขอว่าวันนี้ข้าพเจ้าเป็นใครชื่อว่าอะไรอะไรก็ที่ผมบอกชื่อว่าไงครับ
วันนี้กำมลมาไหว้ที่นี่และตรงจุดอันเนี้ยเราระบุใครไหมเหมือนว่าขอรวม
ผมผมจะขอรวมนะผมอยากจะพุ่งหาใครผมจะพุ่งไปหลังจากที่ผมขอรวมเสร็จ
โอเค อ๋อ
อ่ามันจะพุ่งไปทีหลังอ่าใน
ค่อยพุ่ง
ใช่คือขอรวมเสร็จเพราะว่าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเยอะเราไม่รู้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเยอะเราก็จะไม่ไม่ไม่สามารถไล่ทีองค์แต่เฮฮิมมาไล่ทีองค์เลยนะเก่งมากเลยผมไม่ไหวผมเหนื่อย
<laughs> ใช่ เออ ทีม
เฮฮิมไล่
จุดทูป
ไล่ทุกองค์เลยใช่
นานมากโอเค
ไล่กระทั่งนอกนอกนี้ก็มีก็เอามาชื่อที่แกศรัทธาเนี่ยครับ
โอ้
อ่า
อ๋อที่ท่านที่เฮียฮิมบอกพี่ว่าเฮียฮิมต้องไล่ทุกชื่อ
อ่าใช่เพราะแกแกแกไล่ทุกชื่ออ่าไล่เป็นร้อยเจ้าอ่ะ
อ่าโอเค อ่ะพระพุทธเจ้าแล้วก็
อ่าพระเจ้าแล้วก็ไหว้ไต่เสียคราวนี้คนจีนเนาะคนจีนเขาจะถือฝั่งฝั่งนี้เป็นใหญ่
ไตเซีย
ที่ลองสังเกตเราไปศาลเจ้าปู่ย่าเห็นไหมเขาตั้งองค์ผู้ชายไปฝั่งถ้าเรามองเข้าไปขวาแล้วค่อยซ้ายเขาเหมือนเปิดหนังสือไงคนจีนก็จะเปิดหนังสือจากขวา
อื
อ่าซ้ายไปขวาเขาถือฝั่งขวาเป็นใหญ่
ม
แต่คนไทยเราจะถือฝั่งซ้ายเป็นใหญ่ใช่ไหมครับของคนจีนจะถือฝั่งขวาเป็นใหญ่ดังนั้นเนี่ยเขาจะถือมาฝั่งนี้ก่อน
ค่ะ
คนจีนก็กระถางธูปเบสิกทั่วไปในประเทศจีนอะไรเขาจะปักฝั่งนี้ก่อนพอปักกลางเสร็จเขาจะเริ่มปักฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามีต่อเขาจะปักมันจนเสร็จ
เอาไปฝั่งนี้ให้เสร็จเลย
เขาจะไม่ปักไปปักไปปักตามให้ใช่ไม่ใช่เขาจะปัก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 จนเสร็จ
อ๋อ โอเค
แต่อันนี้มันมีแค่สามกระถางเขาเริ่มปักนี้ก่อนแล้วก็ปักอันนั้น
ได้ค่ะ
อ่าใช่
โอเค
นี่คือกระถางตรงกลางของเรามีไตเซียหกโจ้ผงธูปนี้มาจากอู่ฮั่น
ได้ค่ะ อู่ฮั่น
ใช่ที่โควิดมันระบาดอ่ะ
กำลังจะพูดเลย
ใช่ บ้านเกิดอากงอยู่ที่นั่น
อู่ที่แปลว่าห้าใช่ไหมหรือฮั่นที่แปลว่าห้า
ผมไม่ได้อักษรจีนตัวนี้ต้องต้องดูเพราะว่าเป็นภาษาจีนกลาง
เดี๋ยวนะ อ๋อหลานสอนอยู่ไม่ใช่อะไรโอ้ไม่เป็นไรค่ะอ๋อนั้นมา
อู่อู่ใช่ห้าแต่ว่าไม่รู้มันมันอู่เขาเพราะอู่เขาเนี่ยมันมีหลายอู่
อ๋อเหรอโอเคอันนี้
จีนเนี่ยเยอะ
มาจากอู่ฮั่น
อู่ฮั่นอันนี้เป็นกระถางอ่าคนจีนเขาเรียกว่าพวกที่นี่เขาเรียกว่าจูฮุกเซียงจิง
อีกรอบ
จูฮุกเซียงจิง
คือ
จู่จูจูตัวนี้ ไม่ใช่จู่ตัวจูจูตัวนี้หมายถึงคณะ อ่า จูฮุกคณะพระ เซียงเซียงก็เทวดา จริงก็จริงมันเป็นคำขยายที่แปลว่ารวมเหมือนกัน ก็แปลว่ากระถางที่รวมทั้งพระทั้งเซียน
อ๋อ
กระถางรวม อ่า
โอเค
บางคนบางสันบางวัดบางที่เขาก็ตั้งเป็นจูฮุกพอศักดิ์ที่รวมของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายของพระพุทธโพธิสัตว์
อืม
อ่าจู้อุ้ยอะไรกันมีหลายมีคำหลายคำคำเขาเยอะมาก
โอเค
ที่เขาจูฮุกเซียงจริงก็จะมีผงธูปของศาสตร์อื่นๆอ่ามีของเจ้าแม่ทับทิมของอะไรเงี้ยถูก
อืม ที่เวลากำมลไป
ใช่เอามารวมไว้
ต่อไปก็คือเป็นเจ้าที่
คนก็จะไหว้อ่า อันนี้คือสมาคมให้ไปไหว้เจ้าที่เลยเพราะว่าเราถือว่าเรารัวไหว้เจ้ารวมนะแต่จริงๆมันถ้าเกิดไหว้ครบก็ต้องเริ่มไหว้จากฝั่งนี้ต่อผมบอกว่าฝั่งนี้มันใหญ่ต่อใช่
อ๋อ อ๋อมาให้เสร็จอ่า
อ่าฝั่งนี้ต่อพอไหว้กระถาง
ก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ใช่ไหว้พระกวนอิมผมเรียกว่าพระนะผมไม่เรียกเจ้าแม่ผมเรียกพระ
อ๋อโอเคพระกวนอิม
พระกวนอิมอ่าพระกวนอิมอันนี้ก็จะมีผงธูปจากภูโถซัน
อ๋อที่ไปมา
ใช่ ใช่ผสมไว้ใจกลางของกระถางธูปครับ
อ๋อสาธุ
ภูโถซันกวนอิมเนาะ
อ่า
พอกวนอิมเสร็จก็จะมาเป็นตีจ้าง
อ้าว ไม่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ฝั่งนี้ก่อนเพราะเขาอยู่เซตใน
อ๋อเขาอยู่เซตในโอเค
ใช่ ก็จะเป็นตีจ้างตีจ้างอ้วงก็ พระกสิติคันใช่เดี๋ยวผมจะไปเชิญผงธูปน่าจะปีหน้าปีหกเก้า
พัดกับสิริ
ไปเพิ่มผมที่ อู่ไถซันไม่ใช่อู่ไถซันดิจิ๋วหัวซัน
จิวหัวซัน
อ่าเขาก้าวิจิตนะ
อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้านรก
ค่ะ
เจ้านรกก็จะเป็นไทซัน
ไทสัน
เออไทซัน
อ่าพอเสร็จจากตรงนี้เสร็จ
แล้วก็จะมาฝั่งนี้ไง
อ่ามาฝั่งที่บอกเนาะฝั่งขวา
ใช่เขาก็จะปักกระถางกลางก่อน
ค่ะ
ไต่ฮงกง
ค่ะ
ไต่ฮงโจซืออันนี้ก็จะรวมกระถางธูปมาจากปอยตึงที่แรกที่สัวเท้าแล้วก็
ที่เราไปมาที่กมลไปมา
ใช่แล้วก็ผูสารท่านที่อยู่ที่ที่แต้จิ๋ว
อ
ครับ
ื
แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพระจี้กง
ม ค่ะ
พระจี้กงกระถางธูปก็จะใส่ผงธูปมาจากจิ้งฉือกับหลิงอิน
อื
อ่าจิ้งฉือกับหลิงอิน
ม จิ้งฉือกับหลิงอิน
อ่าวัดจิ้งฉือกับวัดหลิงอิน
อืม
จี้กงท่านมรณภาพที่วัดอ่าจิ้งฉือแต่ท่านเคยจำพรรษาวัดหลิงอินแล้วก็จะเป็นเซียโจ้ หรือสักบ่อเซียง
อืม
สักบ่อเซียงอันนี้ผงธูปก็อัญเชิญมาจากฮวงซุยท่านที่แต้จิ๋ว
ที่กมลไปมาอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็ไปเอาจากถ้ำถ้ำถ้ำอยู่ที่กิ๊กเอียก
<laughs> สุดยอด
ครับ แล้วก็มาเริ่มไหว้ตรงกลางก็จะเป็นชัยชิงเอียะครับ
อ่าที่เดี๋ยวเราจะมีครบทุกเขาเรียกอะไรนะที่นี่ปางไม่ใช่
ใช่ อ่าไม่ใช่ชัยชิงเอียะชัยเอียะมีห้าองค์
อ่ะใช่
โมโหลชัยชิงแล้วก็จะเริ่มไหว้หัวท้อเซียงซือหรือหมอเทวดา
หัวทอเซียงซือ
อ่าจะอยู่ในสามก๊กคนที่ผ่าลูกธนูออกจากแขนกวนอูหมอหัวโตอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็องค์นั้นก็จะเป็นไทสวยเอีย
อ๋อไทยสวยเอที่มีหกสิบ
ใช่หกสิบองค์ใช่หลักจับไทจือ หลักจับไทสวยเนี่ยนี่คืออ่าเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดไหว้ต่อเขาก็จะมาไหว้โป๊ยเซียน
อ่า
อ่านี่คือโป๊ยเซียงโจซือ
ที่บอกเนาะว่า
ใช่ด้านบนก็จะเป็นเล่าจื้อหรือว่าไท่เสียงเหล่ากุง
ค่ะ
ครับเป็นศาสดาของเต๋าแล้วจะมีโป๊ยเซียนอีกแปดองค์ก็หลี่ที่กล้วยหางจิงลี่ หรือตรงปิงเจียเกียกัวเล่าอ่าหนาชัยหัวหอเซียงโกหานเซียงจื้อเขาก็กู ครบแปดองค์
สุดยอด
ใช่กระถางธูปนี่ก็เอาผงธูปมาจากเพียวเยี่ยงไทยที่ที่สัวเถาเหมือนกัน
เพียว
เพียวเยี่ยงไทยเป็นศาลแรกๆของโป๊ยเซียนใช่แต่จริงๆโป๊ยเซียนท่านกระจายนะท่านกระจายอยู่ทั่วประเทศจีนเลยแต่อันนั้นคือศาลที่เขารวมไว้ก็เลยไปเชิญผงธูปมาแล้วเราก็จะมาไหว้ตีจูเอียคือเจ้าที่
เพียวเยี่ยงไทย อืม โอเค
ใช่แล้วก็เริ่มปักหนึ่งซิงเจ้าประตู
ตอนเจ้าประตูนี่บอกอะไรไหม
เจ้าประตูจริงๆเขาไม่ได้บอกอะไรครับเพราะว่าเจ้าประตูไม่สามารถไปช่วยใครได้อยู่แล้วเป็นการแค่ขอบคุณเฉยๆว่าท่านอยู่ตรงนี้
ก็ อ๋อโอเค
แค่นั้นเองใช่ครับคนจีนก็คือแต้จิ๋วเนาะคนจีนแต้จิ๋ว
งั้นงั้นก่อนข้ามแล้วตรงเจ้าเจ้าที่ติจูเอต้องต้องอะไรไหม
ตีจูเอีย ก็แค่ขอบคุณเฉยๆเพราะเรามาบ้านท่าน
แสดงว่าขอบ แสดงว่าขอบคุณทั้งสามที่สุดท้ายก็คือตรงเจ้าที่กับธรณีประตู
ใช่ใช่แค่นั้นเอง ใช่ไม่ต้องอธิษฐานอะไรเยอะเพราะเขาออกนอกพื้นที่ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็อยู่ที่นี่
อ๋อเราแค่ขอบคุณที่ท่านอยู่ที่นี่ปกปักรัก
ใช่ท่านอยู่ที่นี่คือเราเหมือนเราเข้ามาในบ้านเขาอ่ะ
อืม
เราไปบ้านเขา
โอเค
ประมาณนั้น
สุดท้ายหลังๆ เฮียฮิมเปิดบุญ
อ่าครับ
ที่ให้น้ำมนต์
ครับ
และเฮียฮิมก็จะแถมธูปจากทุกกระถางของที่นี่
อ่า อ่าผงธูปอ่าใช่ครับ
เวลาเอาไป ควรไว้ยังไงหนึ่งสองคือเราใช้อธิษฐานขอพรได้ไหม
อย่าไปผสมน้ำกินนะมีคนเอาไปผสมน้ำกินกลัวเป็นนิ่วมากเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวผสมมีคนผสมจริงจริงที่อย่ามาเป็นนิ่วคือคนจีนนะครับเขาจะถือว่าผงธูปเนี่ย อ่าเห็นไหมผมไปเมืองจีนอ่ะผมก็ไปเอามา
ค่ะ
คนจีนอ่ะเขาจะถือกิมโลเนี่ยเขาขานว่าอะไรกิมโลกิมที่แปลว่าทอง โลที่แปลว่า โลก็แปลว่ากระถางนั่นแหละอ่าโลกิมโลก็แปลว่ากระถางธูปทองกระถางทองเอาแต่ไม่ใช่ทำจากทองคำนะความหมายคือมันมงคล
อืม ค่ะ ค่ะ
กิมโลเนี่ยมีความสำคัญมากคนจีนเนี่ยไม่ได้ซีเรียสกิมซินนี่คือกิมซินคือเทพเจ้าเขาเรียกเป็นองค์ๆเนี่ยเขาเรียกกิมซิน เขาไม่เขาจะซีเรียสกับกิมโลมากกว่ากิมโลนี่สำคัญพี่เห็นไหมเขาไปดูงานงงงานงิ้วอ่ะเขาเชิญผงธูปกระถางธูปออกไปอย่างเดียวเขาไม่ได้เอาองค์ไปเลยบางในในประเพณีคนจีนจริงๆกระถางธูปตั้งเต็มเลยเพราะว่ากระถางธูปดังนั้นเนี่ยผงธูปเนี่ยมันแทนมันเหมือนแทนดวงจิตแทนจิตวิญญาณของพระ
อืม อ๋อ
ถ้าผงธูปนี้อยู่ไหนก็จะเหมือนเราสามารถสื่อไปยังต้นกำเนิดของธูปอันนี้ได้
ค่ะ
เหมือนที่ผมเอาไว้มาจากฮวงซุยเซียโจ้แล้วก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะสื่อไปถึงซัวเถาได้
โอเค
อ่าประมาณนั้นที่ความเชื่อดังนั้นเนี่ยอันนี้คือกระถางธูปของเจ้าไม่ได้ผสมของเจ้าที่ไม่ได้ผสมของบึ่งซิงเลยคือของเจ้าหมดดังนั้นการเอาไปไว้ไว้ที่มงคล
โอเค
จริงๆคนจีนเขาไม่เก็บไว้แบบนี้
โอเค
เขาเท
ใส่กระถางธูป
เทเทใส่กระถางธูปกระถางธูปใครกระถางธูปพระ
ค่ะ
กระถางธูปเจ้า
ค่ะ
ห้ามใส่กระถางธูปเจ้าที่
โอเค
ห้ามใส่กระถางธูปบรรพชน
ค่ะ
แค่นั้นครับ
อืม
ใส่ได้หมดคราวนี้การใส่เขาใส่ยังไงบางคนก็เทโรยหน้าก็แล้วแต่ไม่ซีเรียสไม่มีสูตรแต่ผมอ่ะคือผมอ่ะจะจะขุดให้เป็นวง
ค่ะ
แล้วเทใส่ตรงกลาง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ปิดกบ
ก็คือเหมือนทำให้มีพื้นที่แล้วก็ค่อยปิด
ใช่ปิดกบพอปิดกบเสร็จก็ตั้งของไหว้
อืมของไหว้มีอะไรบ้าง
ก็ผลไม้ห้าอย่างน้ำชาแค่นี้อ่ะพี่คือ
โอเค
มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกคนจีนอ่ะคนจีนจริงๆอ่ะถ้าเกิดพี่ ผมไปไหว้ที่เมืองจีนอ่ะผมจัดเครื่องกระดาษเครื่องผลไม้แบบปานีตไปนะคนจีนโอ้ว้าว เลยนะคือของเขาอ่ะถือถุงหิ้วไปไปถึงหน้าเจ้าก็เปิดถุงหิ้ว
<laughs>
ไหว้เลย
โอเคเข้าใจ
แล้วก็คุณรวบเอากลับบ้านเลย
เออรวบตึงเลยเนาะเออ
ใช่กระดาษก็ไม่พับวางเป็นตับไว้เลยแล้วก็ไหว้เจ้าเผาเลย
เพราะฉะนั้นความประณีตเรานี่แบบ
เราปานีตกว่า
ว้าวเลยใช่ไหม
ใช่คนจีนว้าว
อื
คือ
ม
มันอยู่ที่เราอะพี่อยากถวายอะไรก็ถวายแค่ถวายว่าไอ้บางอย่างที่เขาห้ามเช่นถ้าเกิดเป็นพระทางจีนเขากินเจ
อืมก็ต้องเจ
ก็เป็นเจถ้าพระที่เขาไม่กินเจก็ถวายตามใจเลย
อืม โอเค
แต่กวนอิมที่ผมไปเห็นเขาก็ถวายหมูหันนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาถวายหมูหันนะ
อืม
มันเป็นเรื่องความเชื่อเราไปว่าเขาก็ไม่ได้นี่แหละทำไมบางคนก็บอกว่า คนซิงแสไทยหรือคนไทยชอบไปว่าที่นู่นอย่างเงี้ยผมก็เห็นคนจีนเขาก็เห็นเหมือนกันเขาก็เขาก็ว่ากลับมาเหมือนกันนะว่าของเขาตั้งต้นกำเนิด
เข้าใจค่ะ อืม ถูก
<laughs> ของเขาต้นกำเนิด
ถูก
ประมาณนั้น
โอเคไอ้ค่ะเรียนเชิญนิดนึง มาเรียนเชิญนิดนึงต้องการคนขอบคุณไม่มีอะไร ฟังมาตั้งนานอะขอบคุณเฮียกมลให้เขาหน่อย
คุณสำหรับความรู้ดีๆ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนขอบคุณให้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ